ที่บ้านรวยอ่ะแล้วก็พ่อแม่อยากให้ครองเรือนแต่ตัวเองไม่อยากครองเรือน แต่ด้วยความที่เป็นคนกตัญญูเนี่ยแล้วก็เชื่อฟังพ่อแม่เนี่ยพ่อแม่ว่ายังไงก็ว่าอย่างนั้นเนี่ย ก็มีเงื่อนไขหนึ่งข้อก็คือว่าถ้าคุณพ่อคุณแม่สามารถหาคนที่สวยขนาดนี้นะก็คือให้ช่างมาปั้นรูปเหมือนทองคำเป็นผู้หญิงในจินตนาการของตัวเองนะซึ่งคิดว่าคงไม่มีใครสวยเท่านี้หรอกแต่ถ้าไปเจอนะจะยอมแต่งด้วยก็คือปั้นออกมาเป็นผู้หญิงที่สวยมาก แล้วก็ให้พราหมณ์แปดคนไปหาดูซิว่ามีคนสวยขนาดนี้ไหมมีคนเหมือนรูปปั้นนี้ไหม ไม่น่าเชื่อมีจริงๆ ตอนนั้นปิปผลิมาณพอายุยี่สิบ ไปเจอผู้หญิงคนหนึ่งเนี่ยชื่อภัททกปิลานีเป็นผู้หญิงอายุสิบหกอยู่ในตระกูลพราหมณ์เหมือนกันรวยด้วย รวยทั้งสองตระกูลเลย เหมือนในรูปปั้นทองคำนี่เลย ก็เลยมาบอกว่าเจอแล้วเนี่ยเจอ เนื้อคู่ของปิปผลิมาณพแล้วดีใจมากเลย ปิปผลิมาณพนี่ตกใจนะคือไม่อยากให้เจอไม่อยากมีไม่อยากแต่งงานก็เลยเขียนจดหมายไปบอกนางคนนี้ว่าเธอไปแต่งงานกับคนอื่นเถอะฉันไม่ได้อยากแต่งงานหรอกที่ฉันปั้นนี้ขึ้นมาเพราะว่าคิดว่ามันไม่มีคนอย่างนี้ผู้หญิงคนนี้ก็เหมือนกันไม่อยากแต่งงานก็เขียนจดหมายลักษณะเดียวกันว่าดิฉันก็ไม่ได้อยากแต่งงานแต่พ่อแม่อยากให้แต่งงานด้วยความที่เขาเป็นเนื้อคู่กันเนี่ยยังไงเขาก็ต้องลงเอยกันถูกไหม ไอ้คนที่ไปส่งจดหมายก็เลยแปลงสารเหมือนในหนังเลย <laughs> ว่า ว่าเชิญมาแต่งงานด้วยคนรับใช้ของทั้งสองตระกูลเนี่ยก็แปลงสาร สุดท้ายก็การแต่งงานก็เกิดขึ้นก็คืออยู่ด้วยกันแบบสามีภรรยานี่แหละแต่ไม่เคยถูกเนื้อต้องตัวกันเลยเวลานอนก็มีดอกไม้คั่นกลางแบ่งอาณาเขตที่เตียงไม่เคยยุ่งเกี่ยวกันเลยแบบสามีภรรยาทั่วไปจนพ่อแม่ตายพอพ่อแม่ตายก็ถึงเวลาที่ตัวเองอยากจะทำตามที่ตัวเองปรารถนาเนี่ยก็เลยตัดสินใจที่เอาทรัพย์สมบัติทั้งหมดมาแจกแจกหมดเลย กี่โกดกี่โกดแจกหมดไม่เอาเลยเลย เพราะไม่เห็นความเป็นสาระของการครองเรือน เราสังเกตไหมว่าคนมีบุญนะ คนมีบุญมากเนี่ยดูยังไงว่ามีบุญมากคนมีบุญมากคือคนที่สอนตัวเองได้สอนตัวเองให้ทำดีนะไม่ใช่สอนตัวเองไปทำชั่วนะคือคนที่สอนตัวเองได้ในทุกสถานการณ์เนี่ยให้รักษาใจเป็นปกติ แล้วใจเป็นกุศลเป็นบุญเนี่ยนี่คือคนมีบุญมากคือการดูว่าใครมีบุญมากนะแต่เท่าที่อ่านพระไตรปิฎกมาเนี่ยเท่าที่หลวงพี่สังเกตนะคนมีบุญมากนะคือคนที่เห็นโทษภัยในการครองเรือน เขาจะเห็นว่าชีวิตมีอะไรมากกว่านี้อีกไหมมากกว่าการมีทรัพย์เยอะๆแต่งงานมีลูกมีเมีย ดูแลเป็นพ่อที่ดีแม่ที่ดีแล้วก็ตายไปมีอะไรมากกว่านี้อีกไหมคำถามนี้คำถามสำคัญมากนะ เพราะว่าต่อให้เรารวยที่สุดในโลกนะสมบัติทั้งโลกนี่เป็นของเรานะ เราใช้ได้ไม่เกินร้อยปี แล้วเราตาย แล้วคนอื่นที่มีบุญมากกว่าเราจะเอาสมบัตินี้ไปใช้ต่อ จะมีประโยชน์อะไรที่เราจะมานั่งใช้ทรัพย์อยู่อย่างนี้แล้วรู้ว่าตัวเองจะต้องตาย แล้วก็เอาไปไม่ได้งั้นคนที่มีบุญมากเขาจะฉุกคิดว่า เอ๊ะเราจะครองเรือนไปถึงเมื่อไหร่ครองเรือนไปทำไม มีอะไรมากไปกว่านี้อีกไหมเนี่ยคือเขาสั่งสมบุญตรงนี้มาเนกขัมมะมาทั้งทั้งปิปผลิมาณพแล้วก็ทั้งภัททิกาปิลานีเนี่ยตัดสินใจออกบวชก็เดินไปด้วยกัน พอ ไปถึงทางแยกภรรยาก็บอกพี่ไปทางขวานะเดี๋ยวน้องไปทางซ้ายเราไม่ควรไปด้วยกันไปหาครูบาอาจารย์ไปปีมานพเลี้ยวขวา ภัททิกะปิลานีเลี้ยวซ้ายในคัมภีร์บอกว่าจังหวะนั้นน่ะที่ สามีเลี้ยวขวาภรรยาเลี้ยวซ้ายเนี่ยแผ่นดินไหวเลย ธรณีเนี่ยไหวเลยกับคุณธรรมที่จะเกิดขึ้นกับสององค์นี้เพราะว่าสองท่านนี้จะบรรลุธรรมเป็นพระอรหันต์ในเวลาข้างหน้าภัททิกะปิลานีไปบวชในสำนักของพระนางมหาประชาบดีโคตมีในที่สุดก็เป็นพระอรหันต์องค์หนึ่งเป็นพระอรหันต์เถรี ปิปิมานพไปทางขวา ถึงพระมหากัสสปะเนี่ย ไปเจอพระสัมมาสัมพุทธเจ้าซึ่งไม่ใช่เรื่องบังเอิญพระพุทธองค์ทรงรู้ด้วยข่ายพยานเนาะท่านก็ไปรอ ว่าสาวกของท่านจะบังเกิดขึ้นอีกแล้วเนี่ยท่านไปรอ มันก็มาถึงจุดที่ว่าท่านอยากจะบวชแต่ว่าการบวชของพระมหากัสสปะนี่แปลกมากเลยนะเป็นองค์เดียวที่บวชแบบนี้นะเป็นองค์เดียวเท่านั้นในบรรดาพระทั้งหมดในพุทธกาลเนี่ยเขาเรียกว่าการบวชแบบโอวาทปฏิคหานูปสัมปทาคือการบวชโดยการรับโอวาทแค่สามข้อแล้วเป็นพระภิกษุเลยไม่ไม่ได้เอหิภิกขุอุปสัมปทานะว่าเธอจงเป็นภิกษุมาเถิดไม่ใช่ คือให้โอวาทสามข้อแล้วเป็นเป็นพระภิกษุเลย สามข้อนั้นมีอะไรบ้าง หนึ่งให้ ตั้งความ ละอายหรือฮิริเนี่ยนะ กับโอตัปปะหรือความเกรงกลัวหรือความเคารพยำเกรงเนี่ยต่อพระภิกษุทุกระดับตั้งแต่พระเถระพระมัชฌิมะและพระนวกะอันนี้คือข้อที่หนึ่งโอวาทข้อที่หนึ่งนะเดี๋ยวเรามาวิเคราะห์กัน ข้อที่สองท่านบอกว่าเมื่อใดก็ตามที่มีโอกาสฟังธรรมที่เป็นกุศลเนี่ยให้ตั้งใจฟังธรรมนั้นพิจารณาธรรมนั้นอย่างถี่ถ้วนจดจำคำสอนหรือธรรมะนั้นเอาไว้มาฝึกมาปฏิบัติด้วยตัวเองคือให้ตั้งใจฟังธรรมและประการสุดท้ายท่านบอกว่าให้หมั่นเจริญกายคตาสติมีสติเป็นไปในกายให้ได้อย่างต่อเนื่องตลอดเวลา ให้แค่สามข้อ แล้วก็ไปปฏิบัติเอาเองนี่คือโอวาทสามข้อที่พระมหากัสสปะได้รับจากพระบรมศาสดานะ แล้วในปกิณกะก็ยังมีเรื่องราวเพิ่มเติมว่าพระมหากัสสปะก็เอาสังฆติพับสี่ชั้นเอาวางให้พระพุทธองค์นั่งพระพุทธองค์ก็ทรงตรัสถามว่าเออสังฆติเธอนุ่มดีนะพระมหากัสสปะก็บอกอยากจะถวาย พระเจ้าก็เลยแลกสังฆติเก่าของพระองค์ให้พระมหากัสสปะ เป็นองค์เดียวที่ได้สังฆติพระพุทธเจ้า เอาไปใช้ เป็นองค์เดียวพอได้โอวาทสามข้อแล้วก็ได้สังฆติท่านก็ขอลาพระพุทธเจ้าแล้วก็ไปปฏิบัติธรรมด้วยตัวเองในป่าอยู่ธุดงควัตรคัมภีร์บอกว่าใช้เวลาอยู่แปดวันท่านบรรลุเป็นพระอรหันต์จากวันที่เจอพระพุทธองค์เนี่ยแปดวัน บรรลุธรรมเป็นพระอรหันต์